ล่าสุดผอ.คลังเผยสถานะที่ผ่านรอรับเงิน 10,000 บาท จะทยอยโอนให้ทั้งสัปดาห์ ทางกระทรวงการคลังกำลังทยอยโอนเงิน 5,000 บาท ให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ กลุ่มลูกจ้างนอกประกันสังคมและกลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระ ล่าสุดเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม ทางเพจ Facebook สถานีข่าวกระทรวงการคลัง Ministry of Finance News Station ได้มีการเปิดเผยว่าความคืบหน้ามาตรการ 5,000 บาท เราไม่ทิ้งกันณวันที่ 11 พฤษภาคม ปี 2563 1 มีผู้ผ่านเกณฑ์แล้ว 14.0 ล้านคน คาดว่าจะสามารถจ่ายเงินให้ได้ทั้งหมดภายในสัปดาห์นี้ สถานะผ่านเกณฑ์รอรับเงิน พรุ่งนี้โอนอีกและทยอยโอนทั้งสัปดาห์นี้ โดย 2 วันอังคารที่ 12 พฤษภาคมจะมีการโอนเงินให้ผู้ผ่านเกณฑ์อีกประมาณ 1.6 ล้านคน ซึ่งรวมถึงกลุ่มที่ข้อมูลบัญชีไม่ถูกต้อง และได้เปลี่ยนแปลงวิธีการรับเงินเป็นช่องทางพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนแล้ว 3 การปิดทบทวนสิทธิ์เมื่อคืนเวลา 24 นาฬิกาสรุปมีผู้ขอทบทวนสิทธิ์รวมทั้งสิ้น 6.5 ล้านคน 4. กลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมมีผู้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีก 6.1 ล้านคนยังขาดอีก 400,000 คน 5. กระทรวงการคลังคาดว่าภายในวันที่ 17 พฤษภาคม จะสามารถบริหารจัดการข้อมูลผู้ลงทะเบียนทั้งหมดให้แล้วเสร็จได้ในระดับ 98-99% โดยอาจจะมีกลุ่มที่ตกค้างบ้าง เช่นกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมแต่ยังไม่ได้เข้ามาให้ข้อมูลตามข้อ 4 และกลุ่มผู้ขอทบทวนสิทธิ์ที่เจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่แล้วแต่ไม่พบตัวเนื่องจากปัจจุบันไม่ได้อยู่ตามที่อยู่ที่ได้แจ้งไว้ตอนขอทบทวนสิทธิ์ กรณีนี้จะส่งต่อข้อมูลให้ผู้พิทักษ์สิทธิ์ในจังหวัดที่ท่านอยู่ในขณะนี้รับไปเป็นผู้ดูแลต่อไป ซึ่งจะใช้เวลาในการดำเนินการเพิ่มขึ้นบ้าง ส่วนความคืบหน้าเรื่องมาตรการเยียวยาเกษตรกรขณะนี้คลังได้ตรวจสอบความซ้ำซ้อนกับฐานข้อมูลการจ่ายเงินเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาท และฐานข้อมูลข้าราชการตามที่กระทรวงเกษตรขอความอนุเคราะห์เรียบร้อยแล้ว และได้ส่งข้อมูลให้กระทรวงเกษตรเร่งดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การจ่ายเงินเกษตรกรเป็นไปตามกำหนดต่อไป ล่าสุดงานเข้าแล้วกลุ่มล่าสุดไม่ได้เงิน 10,000 บาทแน่นอน ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากระทรวงการคลังจะเริ่มโอนเงิน 5,000 บาทจำนวน 2 เดือนควบหรือ 10,000 บาทในวันที่ 11 พฤษภาคม ส่วนการขอทบทวนสิทธิ์ผ่าน www.
เราไม่ทิ้งกัน .com นั้นได้ปิดให้ทบทวนกันไปแล้ว แต่หากถ้าลงไม่ทัน สามารถเดินทางมาที่กรมประชาสัมพันธ์เพื่อยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ทางเอกสารถึงวันที่ 15 พฤษภาคม สำหรับผู้ที่อยู่ต่างจังหวัด สามารถโทรสอบถามหรือร้องเรียนไปยังที่ศูนย์ดำรงธรรมทั่วประเทศ สำหรับวิธีตรวจสอบสถานะง่ายๆ ว่าจะได้รับเงินสิทธิ์มาตรการ 5,000 บาท หรือไม่ได้ทันที เพียงทำตาม 3 ขั้นตอนต่อไปนี้ 1 เข้าไปที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com 2 เลือกเมนูตรวจสอบสถานะ 3 กรอกข้อมูลส่วนตัว อาทิ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ และวันเดือนปีเกิด โดยล่าสุดกระทรวงคลังได้ออกมาเผยถึงคนที่เตรียมตัวโดนยึดเงินคืนมี 3 กลุ่มคนด้วยกัน คือกลุ่มคนซึ่งไม่ได้เป็นแรงงานลูกจ้าง และอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 2 กลุ่มพนักงานรัฐวิสาหกิจ ซึ่งลงทะเบียนและรับเงิน 5,000 บาทไปแล้ว ภายหลังการตรวจสอบพบว่าขาดคุณสมบัติ 3 กรณีที่มีผู้ผ่านเกณฑ์รับเงิน 5,000 บาท และเกิดจากไป ทายาทสามารถมาใช้ปุ่มขอสละสิทธิ์มาตรการเพื่อขอคืนเงินได้ โดยขั้นตอนการขอสละสิทธิ์มีดังนี้ ผู้ขอสละสิทธิ์จะต้องกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก กรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียน กรอกวันเดือนปีเกิด กดยืนยันการสละสิทธิ์ ล่าสุดอุตมะประกาศปิดลงทะเบียนเงิน 5,000 บาทแล้ว เผย 3 กลุ่มนี้ไม่มีสิทธิ์รับเงิน ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากระทรวงการคลังจะเริ่มโอนเงิน 5,000 บาท 2 เดือนควบ หรือจ่าย 10,000 บาท ในวันที่ 11 พฤษภาคม ส่วนการขอทบทวนสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com นั้นได้ปิดให้ทบทวนไปแล้ว แต่หากลงไม่ทันสามารถเดินทางมาที่กรมประชาสัมพันธ์ เพื่อยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ทางเอกสารถึงวันที่ 15 พฤษภาคม สำหรับผู้ที่อยู่ต่างจังหวัด สามารถโทรสอบถามหรือร้องเรียนไปยังที่ศูนย์ดำรงธรรมทั่วประเทศ สำหรับวิธีตรวจสอบสถานะได้ง่ายๆ ว่าได้รับเงินมาตรการ 5,000 บาท หรือไม่ได้ทันที เพียงทำตาม 3 ขั้นตอน 1 เข้าไปที่เว็บ www เราไม่ทิ้งกัน .com 2 เลือกเมนูตรวจสอบสถานะ 3 กรอกข้อมูลส่วนตัว หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ และวันเดือนปีเกิดในกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ เพราะข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มที่ถือว่าลงทะเบียนไม่ผ่าน เพราะมีปัญหาด้านบัตรประชาชน 1.7 ล้านคนนั้น กระทรวงการคลังจะตรวจสอบข้อมูลในเบื้องต้นว่าควรจะได้รับเงินเยียวยาหรือไม่ หลังจากนั้นส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อมูลเพื่อหามาตรการช่วยเหลือคนกลุ่มนี้ต่อไป นายอุตตมะกล่าวอีกว่า ส่วนกรณีกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช.ออกข่าวว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนใหม่ในมาตรการเยียวยากลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระ นักเรียน นักศึกษาพาร์ทไทม์นั้นยืนยันว่าไม่มีการเปิดลงทะเบียนใหม่ หลังจากปิดลงทะเบียนไปเมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมา และการจ่ายเงินจะยึดเกณฑ์จากประกอบอาชีพเป็นหลัก หากนักศึกษาทำงานด้วยเพื่อเก็บเงินไปเรียน กรณีแบบนี้ได้รับเงินเยียวยาแน่นอน แต่นักศึกษาจะต้องลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้ ถ้ายังไม่ได้รับเงินก็สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ถึงวันที่ 10 พฤษภาคม ส่วนนักศึกษาพาร์ทไทม์ที่ยังไม่ลงทะเบียนคงไม่ได้รับเงินถือว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่วางไว้ ซึ่งรายงานข่าวจากกระทรวงการคลังแจ้งว่า ออกข่าวประชาสัมพันธ์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าจะเปิดลงทะเบียนใหม่ในมาตรการกลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระ นักเรียน นักศึกษาพาร์ทไทม์ เป็นข้อมูลที่ผิดพลาด และเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งผู้บริหารกระทรวงการคลังสั่งให้ถอดข่าวดังกล่าวออกจากเว็บเพจสถานีข่าวกระทรวงการคลัง รวมถึงในเว็บไซต์กระทรวงการคลังในทุกช่องทางแล้ว โดยในเรื่องการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันอยากให้ยึดข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังและจากทางสำนักงานรัฐมนตรีจะเป็นข้อมูลเป็นทางการ ล่าสุดข่าวดีกลุ่มขอทบทวนสิทธิ์ที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่แล้วแต่ไม่พบตัว ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังสรุปความคืบหน้ามาตรการ 5,000 บาทเราไม่ทิ้งกัน ณ วันที่ 11 พฤษภาคม ปี 2563 ว่ามีผู้ผ่านเกณฑ์แล้ว 14 ล้านคนคาดว่าจะสามารถจ่ายเงินเยียวยาให้ได้ทั้งหมดภายในสัปดาห์นี้ ส่วนวันอังคารที่ 12 พฤษภาคม จะมีการโอนเงินให้ผู้ผ่านเกณฑ์อีกประมาณ 1.6 ล้านคน ซึ่งรวมถึงกลุ่มที่ข้อมูลบัญชีไม่ถูกต้องและได้เปลี่ยนแปลงวิธีการรับเงินเป็นช่องทางพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนแล้ว และหลังจากปิดทบทวนสิทธิ์เมื่อคืนวันที่ 10 พฤษภาคมเวลา 24 นาฬิกา สรุปมีผู้ขอทบทวนสิทธิ์รวมทั้งสิ้น 6.5 ล้านคน ขณะที่กลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมมีผู้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว 6.1 ล้านคน ยังขาดอีก 400,000 คน อย่างไรก็ตามกระทรวงการคลังคาดว่าภายในวันที่ 17 พฤษภาคม ปี 2563 จะสามารถบริหารจัดการข้อมูลผู้ลงทะเบียนทั้งหมดให้แล้วเสร็จได้ในระดับ 98-99% โดยอาจจะมีกลุ่มที่ตกค้างบ้างเช่น กลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมแต่ ยังไม่ได้เข้ามาให้ข้อมูลตามข้อ 4 และกลุ่มผู้ขอทบทวนสิทธิ์ที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่แล้วแต่ไม่พบตัวเนื่องจากปัจจุบันไม่ได้อยู่ตามที่อยู่ที่ได้แสดงไว้ตอนขอทบทวนสิทธิ์ กรณีนี้จะส่งต่อข้อมูลให้ผู้พิทักษ์สิทธิ์ในจังหวัดที่ท่านอยู่ในขณะนี้รับไปเป็นผู้ดูแลต่อไป ซึ่งจะใช้เวลาในการ ดำเนินการเพิ่มขึ้นบ้าง ส่วนความคืบหน้าเรื่องมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร ขณะนี้คลังได้ตรวจสอบความซ้ำซ้อนกับฐานข้อมูลการจ่ายเงินเยียวยาตามมาตรการ 5,000 บาท และฐานข้อมูลข้าราชการและข้าราชการบำนาญตามที่กระทรวงเกษตรขอความอนุเคราะห์เรียบร้อยแล้ว และได้ส่งข้อมูลให้กระทรวงเกษตรเร่งดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรเป็นไปตามกำหนดต่อไป นายลวรณกล่าว ล่าสุดผู้ปกครองดูด่วน พม.เตรียมแจกเงินเด็กๆคนละ 1,000 บาท มีรายงานว่านายประสงค์ พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลัง เปิดเผยภายหลังประชุมคณะกรรมการ 10 ปลัดกระทรวงว่า ที่ประชุมได้พิจารณาช่วยเหลือกลุ่มตกค้าง ที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทเพิ่มเติม โดยให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กลับไปทำแนวทางช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเพิ่มเติม จากเดิมที่เสนอมาใช้งบประมาณ 39,000 ล้านบาท สำหรับช่วยเหลือกลุ่มผู้พิการเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุ และคนไร้บ้าน รวม 13 ล้านคน ให้ขยายไปกลุ่มประชาชนในพื้นที่ห่างไกล คนเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต ให้ได้รับการเยียวยาแต่ไม่เท่ากันทุกคน และอาจจะต้องใช้งบมากกว่าเดิม แต่จะไม่นับรวมนักศึกษาจบใหม่ แม่ค้าออนไลน์ ข้าราชการบำนาญ คนว่างงานอยู่เดิม นอกจากนี้กระทรวงวัฒนธรรมได้ขอให้ช่วยเหลือกลุ่มเครือข่ายวัฒนธรรมอาทิ อาชีพนาฏศิลป์ ศิลปะพื้นบ้าน กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ขอให้ช่วยเหลือบุคลากรด้านนักกีฬา การเข้าถึงซอฟต์โลนของธุรกิจท่องเที่ยว โดยให้ทุกหน่วยงานทำการบ้าน นำกลับมาเสนอใหม่ในกลางเดือนนี้โดยจะใช้เงินพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาท ช่วยเหลือทั้งหมด จากนั้นจะเสนอคณะกรรมการกลั่นการใช้เงินกู้ และครม.พิจารณาต่อไป ในเบื้องต้นกระทรวงพม.จะเข้าไปช่วยเหลือกลุ่มคนเปราะบางจำนวน 13 ล้านคน โดยแจกเงินให้คนพิการผู้สูงอายุ เด็กแรกเกิดถึงอายุ 6 ปี เพิ่มอีกคนละ 1,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือนเช่น เดิมได้รับเบี้ยผู้พิการ 1,000 บาท ก็จะเพิ่มเป็นเดือนละ 2,000 บาท ส่วนผู้สูงอายุจะได้เพิ่มจากเบี้ยอีกคนละ 1,000 บาท แต่คนไร้บ้านจะไม่แจกเป็นเงินแต่จะช่วยหาที่พักและอาหารการกินให้แทน ส่วนอาชีพนาฏศิลป์ นักกีฬา จะพิจารณาดูว่ามีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทหรือไม่ แต่ถ้าไม่ได้จะมีการจัดหามาตรการอื่นช่วย